สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ เราจะมาทำยำหน่อใส่น้ำปู๋เจ้า นี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะ ที่ได้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาแกะออกแบบนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ พอเราปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างมาเรียบร้อยก็จะมาทำแบบนี้นะคะ เปิ้นหยังก่อแม่เนี่ย กรีด
ยักหน่อ
ยักหน่อ ตางเหนือเปิ้นฮ้องยักหน่อ
ยักมันเป๋นเส้นน้อยๆ
อ๋อ
แล้วไปยำ
ยักหื้อมันเป๋นเส้นน้อยๆ แล้วเอาไปยำ ก็เหมือนเรากรีดๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หั่นออก ปาดครึ่งนะคะ ให้แบบมันดูพอดีพอดีอะเนาะ นี่ค่ะ เราก็เอาพริกชี้ฟ้านะคะ หรือพริกหนุ่มเจ้า มาเสียบไม้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปจี่กันค่ะ เฮาจี่ตึง จี่เฉพาะพริกบ่ได้กาแม่
หอมแดงเหรอ
เราก็จะจี่ทั้งพริกทั้งหอมแดงเลยนะคะ นี่ เอามาจี่ เอามาย่างไฟแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราจี่พริกมาเรียบร้อย ก็จะเอาหอมแดงไปจี่ต่อนะคะ เอาหอมแดงเสียบไม้ แล้วก็เอามาย่างไฟเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ จี่ออกมาแล้วดำปื๊ดปื๋อเลย นี่ค่ะ มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีปลาย่างด้วยนะคะ มีทั้งปลาดุก ปลาสะเด็ด ปลาอะไรไม่รู้หลายอย่างเลยนะคะ อยู่ในตะแกรงนี้เนาะ หรือว่าเปิ้นฮ้องว่าจี่ป๋านะเจ้า เอากิ๋นกับยำหน่อใส่น้ำปู๋เนาะ จะอร่อยเวอร์เลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนเราจะตำนะคะ ก็จะมาแกะตรงที่เราย่างเมื่อกี้ค่ะ ที่มันดำๆ ออกเนาะ ก็จะเอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อพริกแล้วก็หอมแดงค่ะ ในครกนี้นะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ แม่เอาลงไปประมาณ 4-5 เม็ดเนาะ มีกระเทียม พริก หอมแดง เดี๋ยวเราจะตำเข้าด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ แกะหอม นี่จะเอาแต่เนื้อๆ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะตำให้เข้ากันค่ะ ตำละเอียดก่อแม่
ละเอียด
นี้นะคะ เราจะตำให้ละเอียดเลยนะคะ ทั้งพริกทั้งหอมเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นใบขิงกับใบปูเลยนะคะ แม่ก็จะเอามาซอย ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่กับยำหน่อเนี่ยนะคะ เปิ้นใส่หื้อมันหยังแม่ หื้อมันหอม หอม ใส่ให้มันหอมนะคะ และตัวนี้จะเป็นปลาย่างค่ะ ปลาย่างก็แม่จะเอาผสมลงไปด้วยนะคะ ใบนี้เฮาใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่เฮาชอบนะแม่
แล้วแต่เฮาชอบ
หรือว่าบางคนเปิ้นก็กิ๋นกับเป๋นใบเลยนะแม่เนาะ
แม่น
ถ้าเกิดว่ามีเยอะนะคะ ถ้าเราชอบกินเนี่ย เราก็สามารถเอามาแกล้มได้นะคะ แบบเนี้ยที่เหลือเป็นยอดๆ แบบนี้นะคะ เราก็เอามากิน เวลาเราตักกินเราก็เอาใบเนี้ยเคี้ยวไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อปลาดุกนะคะ อ๋อ จะแกะเอาแต่เนื้อปลาค่ะ แล้วเอาใส่ลงไปในครก เอาตำเข้ากับน้ำพริกกันแม่ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อปลาเนี่ยโขลกเข้ากับน้ำพริกที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราโขลกปลาแล้วนะคะ ก็จะเอาหน่อที่เราสับไว้เนี่ย เอาลงไปตำด้วยนะคะ ก็ไม่เชิงตำให้มันละเอียดเนาะ แค่แบบว่าพอคลุกเคล้าคลุกเคล้าอ่ะ
ให้มันเข้ากัน
อันนี้อย่างแม่ ผงนัว
ผงชูรส
นี่ผงชูรสนะคะ ใส่ไปปลายช้อน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โขลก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  นี่ค่ะ พอเราตำเสร็จเนี่ย พริกที่อยู่ด้านล่างก็จะไหลขึ้นมาข้างบนเนาะ ทีนี้เราก็จะตำตำตำให้เข้ากันไปเลย นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแบบไม่ใส่น้ำปูนะคะ จะตักแบ่งไว้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเนาะ
ชอบกินน้ำปู ถ้วยไหน
อันนี้ถ้วยหนึ่ง และอีกถ้วยหนึ่งนะคะ จะใส่น้ำปูค่ะ หรือว่าใส่น้ำปู จะใส่นักกะแม่ แล้วแต่คนชอบเนาะโอ้
แล้วแต่คนชอบ
ถ้าเราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะ นี่ พอใส่น้ำปูไปแล้วเนี่ย หน่อก็จะเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ ก็เอาไปคลุกเคล้าคลุกเคล้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากเราคลุกเคล้ากับน้ำปูเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วแม่นก่อแม่
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่ถ้วยแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะคนละสีกันนะคะ อันนี้คือแบบที่ไม่ใส่เนาะ และอันนี้คือใส่น้ำปูนะคะ สีจะไม่เหมือนกัน สีจะคล้ำๆมาอีกนิดนึง นี่ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เป็นอาหารเหนือนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาจี่นะคะ เอาไว้กินกับยำหน่อค่ะ นี่หน้าตานะคะ น่าทานมากๆค่ะ นี่ค่ะ แม่ลองจิ้มผ่อละ ครบรสหรือยัง นี่
แต่อู้ถึงเกลือมันตึงก๋างแน่ เพราะว่ามันจิตเดียด
ได้
มันจางยังหรอ เพราะว่าจางยังหรอ
ยังบ่ได้จิ้มจ้ะนะ อ้าว แม่บอกว่าใส่เกลือนักบ่ได้เด้ ลูกจายจะเดือดอีกเด้อ <laughs> นี่ค่ะ เราจะมาชิมดูยำหน่อใส่น้ำปูกันเนาะ อร่อยแล้วแม่ ลำแล้ว หอมหอม อร่อยจริงค่ะ นึกว่าวิธีทำเนี่ยจะยากนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เป็นแบบอาหารพื้นบ้านแบบทำง่ายๆมากเลยนะคะ แค่จี่พริกจี่หอมตำเนี่ย ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ชูรสแค่นั้นเองค่ะ จบเลย นี่ก็เป็นแบบอาหารง่ายๆนะคะ ที่น้ำอ้อยยังไม่เคยทำ ต่อไปเนี่ยเรารู้สูตรละ เราอาจจะทำเป็นก็ได้เนาะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราจะขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย